สวัสดีครับ ผมเบสนะครับ ที่ปรึกษาการขาย Ford New Era Sale สมุทรปราการนะครับ ทีม A1 ครับผม วันนี้เบสจะมารีวิวนะครับ Ford รุ่น XLT นะครับ ปี 2022 ครับผม ก็คือตัวโฉมล่าสุดณปัจจุบันนี้นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวชุดแต่งนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมี ชุดแต่ง HAMMER นะครับ ตัวนี้ ครับผมแล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้า Ford นะครับ เป็นสีขาว ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ ให้มันเข้ากับตัวรถให้มันเข้ากับสีรถนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกสีขาวมาครับผม แล้วก็จะมีไฟ ด้านบนนะครับ ไฟ3ดวงติดมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว กระจังหน้าตรงนี้ครับ ผมจะมี ห่วงของโอเมก้ามาให้ด้วยนะครับ สีแดง มีให้คู่หน้าเลยครับผม แล้วก็ ไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟของ Mustang นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ Daylight เป็นแบบ LED นะครับ มีไฟ 3 ขีดให้ แล้วก็ ไฟลูกแก้ว สีน้ำเงิน ตัวนี้เลือกสีได้ว่าลูกค้าชอบสีอะไรครับ แล้วก็ด้านฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น สกู๊ปทรงแรดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเลือกสีได้นะครับ ครับผม แล้วก็จะมีทรงสูงแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีซุ้มล้อมาให้นะครับ ตัวนี้ พร้อมปักหมุดนะครับ ปักหมุดเงินนะครับผม แล้วก็ล้อแม็กขนาดขอบ 18 นะครับ พร้อมยางนะครับผมขนาด 265 60 นะครับผม ก็พอดีกับตัวรถเลยนะครับ ดูแบบเข้ากันมากเลย ครับผม แม็กสีดำตัวนี้ก็สามารถเลือกลายได้อีกนะครับเอาว่าจะเอาแบบไหนว่าลายแบบไหนนะครับ แล้วก็ติดตัวนี้ก็คือ มีชุดแต่งสติกเกอร์นะครับ ติดมาให้รอบคันเลย ครับผม พร้อมเบ้ารองมือจับนะครับ ตัวนี้คือป้องกันรอย ได้นะครับ ฟิล์มเราก็ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ คิ้วกันศาสตร์ ฟิล์มขนาดฟิล์มก็ลูกค้าก็เลือกได้นะครับ ว่าจะเอาความเข้มเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นราวหลังคานะครับผม แต่งครบเลย นะครับ ที่ ครอบปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็กันรอยได้นะครับ เวลาเปิดเติมน้ำมันครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็น roll bar นะครับของ HAMMER ตัวนี้จะเป็นชุดของ HAMMER รอบคันเลยครับ ดูดุมากครับของ HAMMER นะครับ roll bar ก็จะมีส่วนในของไฟติดมาให้ด้วยนะครับ ไฟที่ roll bar นะครับ ด้านหลังก็เป็นเปลี่ยนด้วยนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนด้วยเป็นกันชนของ HAMMER ครับผม พร้อมห่วงติดมาให้เลยครับ ห่วงของโอเมก้านะครับ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ พร้อมไฟด้านหลังด้วยครับ ตัวนี้จัดเต็มมากๆครับผม ติดกล้องมาด้วยตัวนี้ นะครับ ติดตัวนี้ก็คือเพิ่มความดุดันนะครับ ครอบไฟหลังครับผม สีดำด้าน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เพิ่มความดุเข้ามาให้นะครับจะเป็นดาบคาดท้ายครับผมสีดำด้านนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูภายในกันครับ เดี๋ยวเปิดดูส่วนของคนนั่งนะครับ ตัวนี้เราก็มีพรมนะครับพรมมาให้ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับว่าจะเอาแบบไหนสีอะไรครับผมให้เหมาะกับเข้ากับตัวรถ โอเคครับ นะครับส่วนของด้านในตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังก็คือ ติดตั้งให้จากโรงงานแล้วครับผมก็คือเป็นวัสดุดีมากครับเราไม่ได้เปลี่ยนมาจากร้านด้านนอกนะครับผมงานอะไรก็เก็บละเอียดมากดีมากเลยแล้วก็ในส่วนของหน้าจอตัวนี้เปลี่ยนนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือสามารถเล่น YouTube ได้เลยเล่น YouTube ดูหนังฟังเพลงได้แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้นะครับ ก็คือเข้าเกียร์ R ปุ๊บก็เดี๋ยวมันจะแสดง ภาพด้านหลังให้เลยครับผม ใช้งานง่ายมากครับแล้วก็เสถียรด้วยตัวนี้ โอเคครับผมก็ตัวนี้จะเป็นการ นะครับพวกชุดแต่ง HAMMER นะครับก็จะเป็นแบบคันนี้เลยนะครับถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยก็คือติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ก็เดี๋ยวติดต่อเบสได้นะครับที่เบอร์ 0874789771 นะครับผมหรือทักมาสอบถามได้ที่ Facebook นะครับเพจรับจบฟอร์สมุทรปราการนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าว่าจะมีแบบชุดแต่งหรือว่าเป็นแคมเปญอะไรที่น่าสนใจนะครับผมก็เดี๋ยว ลูกค้ากดติดตามได้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเบสขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ